แพ้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโยน
เก็บไม่ถึงเลย
เราอยู่ขวาปุ๊บวอออกมาเช็คโดดเฮ้ยมันน่ากลัวมาก
Chamber low ครับ
โอ้ยเนียนจัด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 
Go, go, go. Watch out.
ไม่ได้เอ้ย
I'm out of here. Down. Too slow.
สวย
เฮ้ยมีตรงเป็นด้วย
ช่วยหมูเด้งด้วย
โอ้ย
Spike down A.
Fuck.
Gotta go. Shock it.
เฮ้ยเฮ้ย
Last player standing. Spike down B.
Gotta go. Gotta go.
เฮ้ยไอ้ไม่สักนัดเลยเหรอ
จะบอกว่า
เฮ้ย
อุ้ยมันไม่กล้ายิง
เฮ้ย
นี่ไง มันไม่กล้ายิง
สวยมีตัวคนร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ID ในการเติม หากสนใจแอดไลน์ @golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ
It's you and me.
โอ้ยกูอีกแล้วสินะ
ไม่พี่ก็
โอ้ยยังไม่ทันแบบด้วยสวยมากโอ้ยซ้ายเพื่อน
Spike planted.
ในซ้ายตัวหนึ่ง
One enemy remaining. Last player standing. Spike down A.
โดนข้าง หลัง
I shot somebody. I can't. Hi. Bye.
One enemy remaining.
เฮ้ยนัดเดียวนัดเดียว
Drop the gecko. Breaking them.
อุ้ยโอ้โหโย
My ult is ready.
One enemy remaining.
นี่อยู่
มันเห็น มาดิ เห็นเราไหม
Spike down A.
เอ้า
One
ที่ มันจะคิดว่าเพื่อนยิง
Will not kill.
สวย ไอ้ผี
Spike down A.
สวย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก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 เหลือคิวจอแล้วเว้ยเหลือ
One enemy remaining.
เฮ้ยไอคิวจอยอยู่ไหนอยู่ B แน่กูอยู่ B มันอยู่ B มันอยู่ B ชัวร์ชัวร์
เฮ้ยเดี๋ยวเรา stick ไหมหรือว่า
แม่งอยู่ B จริงแม่งอยู่ B จริงไอ้
สถานการณ์
Spike planted.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ติดเล่นนี่ติดเล่นแล้ว
one tap ด้วย
มานะ
one tap แล้วสะบัดอ่ะ เฮ้ย อุ้ยกูเห็นเป้าไม่โดนด้วยแต่ไม่โดนได้ไงวะ สวยมาก กูให้ Deadlock โชว์ให้ Deadlock โชว์เมื่อกี้
เอาให้ดูเออเราก็ให้
คือที่บอกว่า one tap อ่ะคือหมายถึง Deadlock คนสุดท้าย
จริงจริง
Switching sides.
ล้ำลึก
คือเราไม่ต้องกันซีนกันไงเราให้ซีนเพื่อน
Stand aside.
Hi! Piss!
One enemy remaining.
อยู่ในท่อนั่นแหละอยู่ในท่ออุ้ย มันมี shotgun
เรามีลูกประคำนะใครจะลงไหม
ไม่มันมี shotgun ด้วยมี shotgun อะไรรูปคำใส่อะไร อะไรเอิร์ธ
เฮ้ย
เอายัง
เฮ้ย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  เฮ้ย
กูตามกูตามกูตามให้กูตามกูตามกูตาม เออสวย
Reloading.
ไอ้กูสูตร damage ไอ้กูว่ากูต้อง retire แล้ววะ